สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่จุดห้าเก้า จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดเจ็ดแปด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนช่วงเช้าแล้วก็ตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ดัชนีก็เป็นการแกว่งนะครับดูในกรอบแคบๆนะครับ สลับบวกลบกัน ก่อนที่ตอนช่วงท้ายๆตลาดนั้นจะมีแรงซื้อกันเข้ามานะครับ แล้วก็ดีดทำให้ทางด้านของตัวดัชนีนั้นดีดตัวกันขึ้นมานะครับ แล้วก็บวกขึ้นไปนะครับ เกือบๆ สิบห้า จุดด้วยกัน ก็น่าจะได้แรงหนุนนะครับ มาจากเรื่องของปัจจัยในประเทศนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของการประชุมกนง.ในวันนี้นะครับ ก็มีมติเอกฉันท์ที่จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะครับ ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะครับ แล้วก็ตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้นะครับ ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสองรายด้วยกัน ก็เป็นผู้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศครับ ขณะที่การประชุมศบควันนี้ก็มีการเห็นชอบนะครับ ที่จะขยายระยะเวลาพรกฉุกเฉินออกไปอีก สี่สิบห้า วันก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ สิบห้า มกราคมปีหน้านะครับ แต่ว่าก็ตีกลับข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่จะไม่ลดวันกักตัวนะครับ ของผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศเนี่ยนะครับ เหลือสิบ เหลือ สิบ วันนะครับ โดยให้มีการกลับไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า ลำดับแรกในวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วย KBank เอส ซี จี พี Mint ปตท แล้วก็ จี พี เอส ซี ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก ห้า ลำดับแรกในวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วย GULF ปตท เอ โอ ที ซี พี ออล แล้วก็ Delta ครับ ขณะที่หุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ ห้า ลำดับแรกในวันนี้ก็คือทางด้านของตัว JASIF Makro G-Land เอส ซี จี พี แล้วก็ เอส ที จี ที นั่นเองครับ โดยกลุ่มที่มีการปรับขึ้นในวันนี้ได้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยกันนะครับ ก็คือทางด้านของ ฮาน่านะครับ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการประเมินนะครับว่าไตรมาสที่สี่นั้นจะเป็นช่วงไฮซีซั่นนั่นเองนะครับของผลประกอบการ เพราะว่ามีการเร่งการผลิตตัวสมาร์ทโฟนกันขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ เค ซี อี ครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Delta บวกขึ้นมาได้อีก สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นการขยับ ฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับ ตามทางด้านของหุ้นเทคโนโลยีนะครับ ที่ช่วงนี้ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวค่าเงินบาทนะครับ วันนี้ก็กลับมาอ่อนค่ากันอีกเล็กน้อยนะครับ ผมก็คือขึ้นมาอยู่เหนือ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์แล้วนะครับ จากวันก่อนหน้านี้ก็หลุดไปนะครับ หลุด สามสิบ บาทกันไปนั่นเอง อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับขึ้นมาได้นะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ นำโดยทางด้านของตัว จี จี ซี นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุด เก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ มีแรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของตัวยอดขายน้ำมันดีเซลที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าทางด้านของรัฐบาลนั้นมีการกำหนดให้ ให้ทางด้านของน้ำมันดีเซล บี สิบ นะครับเป็น น้ำมันเกรดพื้นฐานของประเทศนั่นเองนะครับก็เลยหนุนทางด้านของหุ้น จี จี ซี วันนี้ให้มีการปรับขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นนะครับ ส่วนทางด้านของ ไอ วี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน พี ที ที จี ซี นั้นบวกขึ้นมา สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เป็นเรื่องของการซื้อกลับกันเข้ามานะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทั้งสองหุ้นนี้ราคาหุ้นก็มีการปรับตัวลดลงมานั่นเองครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาได้นะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับก็ นำโดยทางด้านของหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างทางด้านของ บี พี พี นะครับบวกขึ้นมา สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยผู้บริหารด้านก็คาดการณ์นะครับว่างบไตรมาสที่สี่นั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นเพราะว่าไม่มีการปิดซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้าแล้วนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการ ซี โอ ดี โรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้า เมกะวัตต์ด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีการ เอ็ม แอนด์ เอ โรงไฟฟ้า ก๊าซนะครับในสหรัฐนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีขนาดถึง หกร้อยถึงเก้าร้อย เมกะวัตต์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเจรจากันในช่วง ครึ่งปีแรกของปีหน้านั่นเองครับ ซึ่งการที่ราคาหุ้น บี พี พี ปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เลยหนุนให้ทางด้านของหุ้นบ้านปูนะครับบวกขึ้นมาด้วยนะครับโดยปรับเพิ่มขึ้นมา สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนหุ้นโรงไฟฟ้าอื่นๆที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาก็อย่างเช่นทางด้านของตัว จี พี เอส ซี นะครับบวกขึ้นมา สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ Gulf นะครับบวกขึ้นมา สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ B-Grim ครับบวกขึ้นมา สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มสื่อบันเทิงนะครับนำโดยทางด้านของตัว บี อี ซี นะครับบวกขึ้นมา สี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลังจากที่งบไตรมาสที่สามนั้นพลิกฟื้นมามีกำไรได้นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่างบไตรมาสที่สี่นั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ด้วยจาก การเข้าสู่ช่วงของปลายปีนะครับช่วงของเทศกาลก็จะมีเรื่องของ การโฆษณากันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มยานยนต์นะครับก็นำโดยทางด้านของ เอ เอช นะครับวันนี้ยังบวกได้แรงต่อเนื่องนะครับบวกอีก เก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็งบไตรมาสที่สามนะครับที่มีการประกาศออกมาก็พลิกมามีกำไรนะครับจากที่ ขาดทุนนะครับในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากรายได้ที่สูงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับแล้วก็ส่วนแบ่งกำไรนะจากบริษัทลูกก็ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเจรจานะครับเพื่อที่จะรับออเดอร์เข้ามาใหม่แล้วก็ตั้งเป้าปีหน้านะครับยอดขายเติบโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงได้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์นะครับ ก็เป็นทางด้านของ ที เอ็น อาร์ นะครับ วันนี้ราคาหุ้นลงไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นการถูก sell on fact ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่าทางด้านของงบไตรมาสที่สาม ที่ประกาศกันออกมาก่อนหน้านี้ก็โตได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็ เก้า เดือนนะครับ กำไรก็โตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วก็ไตรมาสที่สี่นั้นนะครับ ก็คาดว่ากำไรจะทำระดับสูงสุดเลยนะครับ นับตั้งแต่ เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นต้นมานะครับ แต่ว่าราคาหุ้นก็ถูก sell on fact กันออกมาต่อเนื่องนั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ